อ้าวยายน้อยยายน้อยไปผ่าตามาแต่มื้อใดค่ะ ดีขึ้นไป
มาแต่วันที่ 6เนาะเอามา
จ้า
วันที่6มา
อัน ก่อนสิผ่ากับหลังผ่าดีกว่ากันบ่ค่ะผ่าแล้ว
เออผ่าแล้วแจ้งเห็นเมือดแจ้งคือหยังนี่แจ้งจางปังบ่มีเก็บ
บ่ค่ะ โดนปานใดจังเซานี่
พูดละเขาประมาณเดือนหนึ่งเขาจังสิให้เฮ็ดอีหยังให้นั่งอยู่ซื่อจังซี่ล่ะ
อืมนั่งอยู่ซื่อๆ
นั่งอยู่ซื่อ แต่ว่าเอาออกมันแจ้งเดียวไปใส่เห็นเมือด
ตอนผ่ายายย้านบ่ค่ะ
ก็บ่ย้านดอก มันก็ซื่อๆอยู่
อื
บัดนี้
ม
เขาเอาน้ำยาหยังมาใส่ให้มันก็เก็บอยู่เจ้าสักเก็บจักหน่อยอยู่ดอก
ค่ะ
บัดเขาพากมาแล้วก็ดีๆอยู่เพราะว่าเก็บกักเสีย
ผ่าแล้วตาแก้งตาใสแม่นบ่
เออตาแข็งตาใสได้ซะซุมื้อนี้
โอ้ผู้ใดตามัวนี่เป็นตาไปผ่าอยู่ซะหน่อยเนาะ
โอ้ยไปเฮ็ดเอาเลยผู้ใดตามมั่วไปเฮ็ดรถ
อืมโรงพยาบาลใดค่ะยาย
โรงพยาบาลกาฬสินธุ์บ่ได้เสียเงินจักบาท
อ้าวใส่บัตรใส่บัตร
โอ้มันเป็นโครงการบ่
บ่ว่ามันโครงการไปโรงพยาบาลไป
เราไปหาหมอ
อื
หาหมอไปหาอันอำเภอห้วยเม็กนี่ไปขอใบส่งตัวน้ำเขา
ม โอ้ เขาเจ้าสิมี
โรงพยาบาลห้วยเม็ก
โอ
จ้าจ้า
เขาเลยแนะนำให้ไปหาหมอตาไปฮอดกาฬสินธุ์เนี่ยหมอตาเลยให้เป็นนับเลขนับเลขก็บ่ถูกดอก
้
มันมั่ว
อืม
อืมมัว
ตามัว
ตามั่ว
อืม
บัดนี้เขาก็เลยยาหยอดตาให้เขานัดวันที่เลยนัดวันที่หาพาเลย
อ
ไปเรียนื นะครับไปฮะ
ม
เรียน
เดือนกันยา
เดือนกันยา
เดือนกัน เดือนกันยาพาเดือนกันยาเนาะ
หากันยา
อืม
หากันยา
ผ่าบ่ทันพอเดือน
บ่หันในพ่อเดือน
เซาหายไวอยู่เนาะยายเนาะ
หายไว้อยู่แล้วก็บ่
ตาหายแล้ว
อืม
เก็บบ่หยังซื่อๆอยู่นี่แหละแต่ว่าบ่เฮ็ดหยังซื่อๆ
โอ้เขาเจ้าเอิ้นว่าลอกตา
อืม
ลอกตา
ลอกตา
เขาเจ้าเองว่าลอก
ลอกตาส่วนมากผู้เฒ่าบ้านเฮามักสิแพ้แบบนั้นล่ะต้องไปลอกตา ลอกตาแล้วก็แจ้งจางปัง
บัดนี้ก็ แจ้งอันมาแล้วก็ดีบ่เฮ็ดหยังนั่งกินข้าวซื่อๆนี่ล่ะแต่ว่าตาแจ้งดี
ครับ
มานอนอยู่เฮียน คืนหนึ่ง คืนแรกเลยมาแต่โรงพยาบาลมานอน เลยไปฝันว่าไปเอาปลาอยู่ในหูนี่ล่ะ
อืมงวดที่ผ่านมาบ่ค่ะ
ตื่นยาม งวดผ่านมาเอางั้น
อืม
อีแดงกูฝันว่ากูไปเอาปลาอยู่ในอันดึกใหม่ในหูนี่ปลากับปลาดุกสามตัวตายกูเอาหมดเลยซั่นลูกสาวเลยนี่แม่มันแดงกว่าตัวเก่าติพะว่า
อืม อื
มันบ่แม่นเขาเลยว่าปลามันตายก็เป็นศูนย์ในตัวพะนะ
ม จ้า
บัดอีหนึ่งมาแต่ในบ้านเลยว่าอีแม่ยายน้อยเจ้าฝันนั่นนี่มีแต่703มาแล้วพะนะมันทำบ่
อืม
ปาดสามโต
ซื้อ
โอ
โตสาม้โตพุ่นตัวนี้
อีนั่นตีเลขถืออีนี่
ปาดคือตีแม่นแท้
ปลาก็เจ็ดแต่ปลาเจ็ดแล้วมันตายเจ้าก็เอา703ใส่แล้วมันก็ถือบันไดแต่ปลาก็สามตัวศูนย์มันก็ตายพะนะมันว่า
อื
เจ้าก็น้ำเจ็ดไปวันตีเลขบ่คือกันเนาะ
ม จ้า
ก็ว่าเขาฟังก็แล้วเลยก็บ่สนใจดอก
อืม
ก็บ่ได้ฝันหลายได้ฝันอะไรขนาดนั้นนอนเฮียนบัดนี้มันขึ้น นี่
ฝันแล้วบ่งวดนี่
งวดนี้ฝันมันขึ้นนี่
อืม
ฝันว่าไปปีนี้ไปเหยียบเอากบ
เอา
อืม
กบตัวเดียวเหยียบเลย
ไป ไปหากบบ่
จักว่าไปหยังหักจังไปเห็นกบเลยเหยียบเอาเลย
คุณยายไปหากบ อืม
เหยียบเอาเลยได้จับขึ้นมาหักขาใส่ถุงเลยเอาเลย
ได้ยักโต
อืม
ได้ตัวเดียว
โตใหญ่
ตัวใหญ่กูตัวเดียวนั่นแหละ มีผู้หนึ่งว่ากบข่อยนี่บ่แม่นกบข่อยข่อยได้แล้วข่อยบ่ให้เจ้าเด้อแต่ก็เขามาเลยแหม
อืม
นี่ล่ะบัดตื่นยามเช้ามาอีแม่เลขข่อยก็มีที่อันหามันวิ่งหามาเจ้ากับผู้เฒ่าเจ้าเอาเก่าใส่รถมานะ
อื
มันเลยเข้ากัน
ม
เกเดือนตี
มันเลยไปนำกัน
เออเออเขาหาเขาตีน
95 บัดนี้ได้ตัวหนึ่ง
อืม ตัวหนึ่ง
ก็สิว่าเป็น 195บ่ลุง
195 159 ไปซั่นตั่วเนาะ
ตักแล้วเออนั่นแหละ แต่มีเท่านี้เราไม่ได้พันหลายดอก
195
อืม
159
อืม
ถ้าเลขสองตัวก็5995แม่นบ่
เออ บอกให้เขาฟังอยู่มื้อนี้เขามาดีอยู่นี่ก็บอกโอ้มันตีไงที่ว่าแง่เก่าหาหาเก่าซื้อเอาโดดมานะเขาเลยว่าแม่ใหญ่นี่เพิ่นฝันคิวป้าดเลขสามตัวถึงหมดเลยท่าน
อืม
จะถือเจ้าบาทไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไปซื้อเลขหรอกท่านบอกเขาเขาซื้อเอาท่าน
มีแต่อันคันฝันมาก็บอก
เออ
ลูกบอกหลานไปซื้อเอา
เพราะว่า ดวงนี่มันกับเลขมันบ่ปานใดเออ
ให้เพิ่นตีเอาติ
มิแต่บอกเขา
ครับ อืม
แล้วบอกเขาซื้อเอาแต่ว่ามือเบิ่งตอนนี้ฮอดมือเลขออกมันสิเป็นได้อีกมันสิฝันไปได้อีกบ่ท่านเนาะ
หาใกล้ๆมือแต่ว่าแต่เก่ายายหรือที่ยายฝันทีเดียวแล้วเลยเนาะ
อืม เออฝันทีเดียวมันสิ
ตามที่ร้านมาคุกกี้อยู่นี่
เลขออกปุ๊บเลยฝันมันคิวเด้ต่อกันเลยจังซี่
ส่วนมากฝันต่องวดนี่สิแม่นแม่นบ่ค่ะ
เออมันก็ต้องสิแม่นอยู่ยามใดก็ได้
อืม
ฝันซ้ำนี่แหละบ่ได้ฝันหลวงฝันหลายอย่างที่ บัดฝันอื่นฝันอยู่แต่ว่าบ่จื้อบัดตัวนี้มันคือจื้อว่าได้กบนี่จื้อเอาเลยไหม
อืมคือจำได้คักแท้ติ
จำได้ซั่นละ
ไปเหยียบจังไดมันคืออยู่
อืม
จับเอาตีนนี่ตีนเบียงไส้เลยเหยี
เหยียบเหยียบหลังมันเลยบ่เอาดินเบื้องซ้าย
ยบตูมันเลย
เหยียบโตเลย
เหยียบตูมันเลย
อืม
อยู่เลย
อยู่เลยแล้วเอาตีนเหยียบเอาเลยนี่
สิบ่เป็นล่างติลุง
เออ
ก็ยังว่า
สิบ่เป็น 9559 ล่างติพี่น้อง
บ่ได้ เอามือคุบเอาดิเหยียบเราจะเอามือจกเอาอืมล่ะ
อืม
เพิ่นเอาตีนเหยียบกบเด้อพี่น้องเด้อแม่คุณยายน้อยตี9559นะคะนนทิยาก็ตีแบบเดียวกันกับเพิ่นก็บ่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างเพิ่นว่าตีนเหยียบเอาแต่ว่านนทิยาว่าน่าจะเป็นล่างเพราะมันอยู่ต่ำ
เออ เออ
นะคะเพิ่นว่ากบตัวหนึ่งก็เลยตี195 159นะคะ ฝันดีให้เนาะ ตีนเหยียบอยู่เลยนะคะ เอ้า ฝันแบบนี้ได้เขียนเลขไว้บ่
บ่ได้เขียนได้หยังบ่ได้เขียนไว้ก็จื้อเอาได้จื้อเลย
บ่ค่ะ
แล้วก็บ่ลืมเลย
บ่หลานคิดว่าเขียนเลขอันอื่นไว้นะแม่
บ่มี
คันเขียนเลขไว้นั่นฝันว่าได้นั่นได้นี่เลขจากเขานะแม่แต่ว่าบ่ได้เขียนเลขไว้แม่นบ่ค่ะ
บ่ได้เขียนเลขแต่ตะกี้ดีละทีไม่ใช่นี่คันซื้อเลขมาปั๊บได้ปั๊บนี่เสี่ยงเลขนี่ก็แม่นคันฝันว่าไปเหยียบขี้ก็ได้เงินบายก็ได้เงินก็บายขี้กับเหยียบนี่ได้ลดเงินนั่น
อื ม
แต่ว่านี่ได้กบ
ถือเลือดเออ
บ่ได้เขียนเลขไว้
บ่ได้เขียนหยังไว้
ฝันต่องวดเลย
เออมันฝันสิแล้วเนี่ย
ฝันว่า
เอาจั่งซี้ได้บ่ยาย เลข159นี่เดี๋ยว ผมสิให้ยายเสี่ยงเบิ่ง
เออเสี่ยงเบิ่งว่าติ
เขียนเลข159เอาไปนอนเสี่ยง
เออ
ยายสิฝันบ่สิฝันว่าจังไดเพราะว่าลัทธิยายนี่กันฝันว่าได้บายขี่หรือ
เออสิฝันบ่ว่าติ เออได้โลด
เหยียบขี่นี่
เขาจะมาตามอีกมันบ่ลุง
แม่น
เออ
คันเลขเขา
เลขสิเข้าหรือบ่เข้าสิของเขา
ยายน้อยสิรู้เลยมันบ่ค่ะ
เออสิรู้จัก
แม่น
เออแม่นแม่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออเฮาก็ลองให้เพิ่นเสี่ยงเบิ่งเนาะ
เออ เป็นจังซี่ล่ะ
อืม
ผมพ่อ
ให้ยายเพิ่นเสี่ยงเบิ่งให้
เดี๋ยวนี้บ่เสี่ยงเลขหลายปีแล้วบ่เสี่ยงตะกี้เสี่ยงดีดี
อืม
แต่ว่าเสี่ยงอันนี้คันถึงนี่รู้เลย
เสี่ยงก็ เออรู้จักโลดตะกี้
สิซูนเลยมันบ่
เออสิมาสู้โลดได้อันได้คันใบขี่ใบนอนก็สร้างใบไรก็สร้างต้องได้โลดต้องออกโลดเลขตัวนั้น
ต้องเข้าเลย
อืม
เออ
สรุปว่าคุณยายน้อยสิเอาเลขไปเสี่ยงในนี่นะคะนะใกล้ๆมือจังมาตามอีกเด้อค่ะเด้อว่าคุณยายน้อยจะฝันว่าจังใดจะฝันดีหรือบ่ดีสิเข้าหรือบ่เข้าคือเลขหางเดียวคือหา995นี่นะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเหยียบกบ อยู่เลยนะคะ กบตัวใหญ่กบตัวเดียวนะคะเพิ่นตี195 159เลข2ตัวกับ5995เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อ
ครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเด้อตัวเลขนี้นะครับ แอดมินสิให้คุณยายน้อยเพิ่นเสี่ยงให้นะครับว่าเพิ่นสิฝันแบบใดแต่ว่าลัทธิของเพิ่นนี่เพิ่นมี สิมาต่ำมาศูนย์เพิ่นโลดกันเลขสิเข้านะครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็นำไปเสี่ยงเบิ่งคือกันโลดพี่น้องก็ได้นะครับ เสี่ยงเบิ่งว่าเลขคุณยายเพิ่นสิเข้าบ่ว่าคุณยายเพิ่นฝันนี่ส่วนมากกันเพิ่นฝันแบบนี้มักสิเป็นโชคลาภนะครับคือเหยียบกบนี่เหยียบไว้แล้วนะครับ เหยียบไปแล้วอยู่แล้วเหยียบจนว่าได้ก้มไปเก็บเอา นะครับไปจับเอาอีกเทื่อนึง นี่กับเป็นคล้ายๆกับว่าเลขตัวนี้อยู่แล้ว คล้ายๆว่าแบบนั้นนะครับ แอดมินก็เลยว่าพอเห็นก็เลยว่าให้คุณยายเพิ่นซอยเสี่ยงเลขให้เบิ่งแน่เพราะว่าลัทธิของเพิ่นนี่คันเลขเข้าหรือบ่เข้าเพิ่นสิฮู้นะครับเขาจะค่อยมาตามเพิ่นใน โค้งสุดท้ายนะครับหรือว่าอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับความฝันของคุณยายน้อยเนาะครับเนาะ
ปกติแล้วแม่นคุณยายน้อยบ่ฝันหลายแม่นบ่ค่ะแต่ละงวดนี่สิฝันเที่ยสองเที่ยแล้วเลย
บ่ เออพันเท่านั้นล่ะเออ เอองวดมันออกมันหันกับพันแค่เดียวพันขึ้นเดียวแล้วเลย
แล้วเลย
แล้วก็บ่มาฝันอีกเลยดิ
อืม
อืม
แล้วเลยมาฝันอีก
ส่วนมากฝันมีแต่ฝันให้ตีเอา
อ่า
บ่ค่อยเป็นโต
เออบ่เป็นตูเดียวนี่ อันชุดออกกันมันออก16จนกับพันเป็นตูอยู่ว่า เลขออกแล้ว16ก็ออกมากกับ16อีหลีเขาบ่ซื้อจักบาทดอก
อื
อื
นี่ก็เลย
ม
ม
ชุดก้อนนี่ก็เลย
อืม ฝันทีเดียวแล้วเลยงวดนี้ก็ฝันว่าจับกบเหยียบกบนะคะ
งวดสุดท้ายว่างั้นโอ้งวดก่อนว่างั้น ฝันว่าอันพ่อใหญ่อันมือนี่ตายแล้วตายอีกขึ้นมาตายอีกสองเที่ย
เลขออกตัว
เลขมา
อืม
เก่า
ออกตัวเก่าเห็นบ่นั่นบอกมันอยู่นี่เนี่ยมันหักบ่ซื้อ
อืม ผู้ใดสิมักเลขตัวเก่าเนาะ
อืม
เออ
แต่หนูก็บ่มักเลขตัวเก่า 83ออกแล้วออกอีก
ว่าอัน ซื้อเบิ่งในสวนพ่อใหญ่มือขึ้นมาตายสองขึ้นเรียนกันก็ฝันว่าซั่น
จ้า
เขาก็บ่ซื้อนำบัดออกไม่แม่นอีหลีเลยซั่นว่า
จ้า
ต้องไม่เด็กตัวเก่าเด้อว่ะ
แต่ว่ายายฝันส่วนมากสิฝันให้ตีเอาแต่ว่ากับเขานะคะแต่ว่าในคลิปนี้มี159
อ่า
159 195 5995นะคะแต่คุณยายน้อย จะเอาเลขซุมนี้ไปเสี่ยงฝันจังใดเดี๋ยวจะมาตามโค้งสุดท้ายให้เด้อค่ะเด้อในงวดนี้นะคะโชคๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ
อืม ครับผมเอาพี่น้องเอ้ย รอตามในโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงนะครับเด้อเพราะว่าตัวเลข ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับแอดมินก็สิขอให้คุณยายเพิ่นเสี่ยงให้นะครับ ให้เพิ่นเสี่ยงแล้วเพิ่น สิต่ำสิศูนย์จังใดเพิ่นสิมี ความฝันจังใดลัทธิจังใดเฮาจะค่อยมาตามเพิ่นอีกเทื่อนึงปกติแล้วเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นนะครับเป็นคนฝันแม่น ฝันกันว่าเห็นเป็นโตแห้งคักนะครับอันนี้ได้ตีเอา ก็เลยต้องเสี่ยงเบิ่งนะครับ คันได้ตีเอานี่ต้องเสี่ยงเบิ่งคันปกติคันเป็นโตนี่ก็คือสิบ่ได้เสี่ยงยาก พี่น้องก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮาได้เด้อนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อครับเด้อพี่น้องจังค่อยสิได้ตามความฝันของคุณยายน้อยนะครับตามว่าเพิ่นเสี่ยงเลขได้บ่เข้าหรือบ่เข้ามาหรือบ่มานะครับ
ขอบคุณยายน้อยหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เว้าความฝันปันลูกหลานฟังนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ